เป็นเรื่องครั้งเก่าตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ครับ ถ้าจำกันได้ กรณีของอาหารกลางวันเด็กนักเรียน เด็กต้องกินขนมจีนขยำกับน้ำปลาครับคุณผู้ชม ถึงที่สุดแล้ววันนี้ศาลมีคำตัดสินนะครับ จำคุก ตัวของอดีตผอ.เนี่ยนะครับ สูงถึง สามร้อยแปดสิบห้า ปีนะครับ หากคุณผู้ชมจำได้ครับ คดีนี้เกิดขึ้นช่วงกลางปี หกหนึ่ง นะครับ หลังจากที่เพจดังเขาเอาคลิปมาแชร์ เป็นภาพของน้องๆเด็กชั้นอนุบาล ที่โรงเรียนบ้านท่าใหม่อำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานี กินอาหารกลางวันเป็นเมนูขนมจีนคลุกน้ำปลา
ค่ะ
ซึ่งสารอาหารไม่ต้องถามถึงเลยนะครับ
เออ ใช
ครับ
ไม่มี่เลย มีแต่แป้งกับน้ำปลานะครับ คือนำไปสู่การตรวจสอบจนพบว่าผอ.ทุจริตงบอาหารกลางวัน นอกจากถูกไล่ออกก็ถูกเอาผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ด้วย ผ่านมากว่า สี่ ปีวันนี้ศาลอาญาคดีทุจริตภาค แปด ที่นครศรีธรรมราช อ่านคำพิพากษานะครับ โดยพิจารณาว่าอดีตผอ.ที่โรงเรียนบ้านท่าใหม่ มีความผิดต่างกรรมต่างวาระรวมทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด กระทง สั่งจำคุกกระทงละ ห้า ปี รวมแล้วจำคุก สามร้อยแปดสิบห้า ปีนะครับ ซึ่งจำเลยเนี่ยเขาสารภาพ ศาลก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ปี หก เดือน เมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วคงจำคุก ห้าสิบ ปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด วงเล็บ สาม ซึ่งในคำพิพากษานะครับ ศาลก็ให้เหตุผลว่าแม้ว่าการกระทำของจำเลยคำนวณเป็นตัวเลขหรือ มันไม่ได้สูงมากนัก แต่จำเลยเขาทำผิดแบบนี้มาอย่างยาวนาน เป็นถึงผู้บริหารของโรงเรียน
ค่ะ
แต่กลับไปเบียดบังผลประโยชน์ให้เด็กไม่ได้รับอาหารกลางวันที่มีคุณภาพอย่างเพียงพอต่อพัฒนาการของร่างกาย
ครับ
ย่อมส่งผลเสียในระยะยาวกับตัวเด็ก
อ่า
พฤติการแห่งคดีจึงร้ายแรงไม่สมควรรอการลงโทษครับ
เนี่ยครับเป็นคดีตัวอย่างที่
ค่ะ
ทุกๆโรงเรียนเนี่ยควรจะดูนะ
อืม
ขนมจีนคลุกน้ำปลา
ค่ะ
ใช่
ทำไปได้ยังไง
แล้วสิ่งที่หลายคนบอกอยากให้ตรวจสอบเนี่ยก็กลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้โรงเรียนอื่นด้วยหรือเปล่า
ครับ ฮะ
ครับ
อยากให้ช่วยดูด้วยนะคะ
ครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้